ジャークドラゴン。かつて世界を包み込んだ暗闇を生んだのはたった一体の神獣だった。ジャークリード。暗黒剣暗
เฮนชิน
闇。暗闇翻訳、光を奪いし漆黒の剣が冷酷無情に暗黒竜を支配する。
สวัสดีครับ Be Grapher จาก Be Hero Production นะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายธีม
Calibur ค่ะ
B Grapher.
วันนี้เพิ่งเริ่มครั้งแรกนะครับ ที่ลองมาถ่าย vlog กันนะครับ ยังไงก็ฝากตัวด้วยนะครับผมโอ้โหโอ้โห แค่ยังไม่ทันเริ่มก็จะล่มนะครับผมโอเคยืนกันตรงนี้ก่อน ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่า อยู่ๆก็เริ่มถ่ายพูดอะไรมากเลย ครั้งแรกคนถ่ายรูปก็ยังประหม่าเลยครับ คนถ่ายยังประหม่าเลยครับ โอเคโพสไปนะ มา ดีครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีหน่อย โอเค พร้อมนะครับหนึ่ง เอียงหันหน้าข้างๆหน่อยครับหนึ่งกล้องมองกล้องมองกล้องก้มหน้าลงนิดนึง ดี ดีครับ ดี ยืนตรงนั้นแหละ โอเค ใช่ใช่ ขอหักดาบลงนิดนึงจับไปดีๆดีครับ ดี ดีครับ ดี ดีมากครับ พร้อมนะหนึ่งสอง โอเคอีกรูปหนึ่งครับมาดี คือจะแนะนำนิดๆหน่อยๆนะครับ เวลา ถ่ายรูปกับแบบเนี่ย คืออย่างน้อยเนี่ย ถ้าเราไม่มั่นใจเรื่องว่าถ่ายมาไงให้สวยเนี่ย เราก็ดูแบบของเราก่อนว่าเขาพร้อมไหมให้รับง่ายๆครับ บางทีเนี่ยผมบังตาแบบเนี่ยเป็นเรื่องเบสิกมาก ที่มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ เพราะไงก็พยายามสังเกตเข้าไว้นะครับผม เพราะงั้นบางทีถ้าถ่ายมา ถ้ารูปผมมันบังตามากเกินไปเนี่ย บางทีเราอาจจะแบบเฟลกับรูปที่ออกมาก็ได้นะครับผม เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเลนส์นิดหน่อยนะครับผม โอเค ลองยืนตรงนี้สิ ขอเห็นหน้า ขอแบบเห็นหน้าหันข้างหน่อยก็ได้ เอาดาบลงนิดนึงก็ได้ครับ ดีครับ ดีค้างไว้นะ ดีครับ พร้อมนะ ขอแนวตั้งนะ คราวนี้ถอยไปนิดนึง ถอยห่างนิดนึง ดูท่าเดิม ท่าครับ พร้อมครับ มา หนึ่ง สอง เวียงเลย อย่ายิ้มอย่ายิ้ม <laughs> Calibur ไม่ยิ้ม Calibur ไม่ยิ้ม ตายแล้ว Calibur สู่แสงสว่างแล้ว <laughs> ไม่เกี่ยว ครับ มันไม่ได้ น้ำตาไหลแล้ว โอ้โห อีกรอบหนึ่งสองสาม เดี๋ยวทำงี้ใหม่นะโอเคโอบมาใหม่ครับเตรียมตัว หนึ่งสองมา ไปตรงนั้นนะ เอาตรงนี้ ทำท่าเมื่อกี้ เหมือน save อะแต่ไม่ได้ save อะเอามือถ้าล้มเฉยๆก็เอื้อมมันไม่ถึงอะโอเค
ก็คือเอียงเหมือน
เอียงไปเฉย อยู่นี้อยู่ตรงนี้ หนึ่งสองซ้ายเลย โอเคเอาใหม่นะ พาไปงั้นพาไปงั้นพาไปงั้นแต่อะไรบุ๊กอะบีไปทางนี้หน่อย ดีถือไว้งั้นแหละดีค้างไว้ หนึ่งสองสาม หันมามองดาบหน่อยก้มหน้าลงหักดาบลงนิดนึงครับขอเห็นหน้าหน่อย อุ้ย <laughs> โอเคครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับกับการถ่ายในธีม Kamen Rider Calibur นะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณน้องมะนาวมากเลยนะครับโอเคครับฝากช่องทางของน้องมะนาวนะครับชื่อว่า
Chalinee Laotha ค่ะ
ครับผมถ้าว่าวันนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องทางของ Be Hero ด้วยนะครับโอ้โหลิ้นพันมากเลยครับผมไว้ครั้งหน้านะครับผมบุญรัวนี้แน่นอนครับผมโอเคครับผมวันนี้นะครับ Be Grapher ของ Be Hero Production ต้องลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ EP หน้านะครับเอาเลย
Be Grapher.